จุดเริ่มต้นของเกมโปเกมอนนั้นอาจจะมาจากโปเกมอน Gen 1 แต่ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นของผมก็ต้องบอกได้เลยว่าผมเริ่มต้นมาจากเกมโปเกมอน Gen 2 นี่แหละ และผมก็เชื่อว่าผู้เล่นยุค 90 แทบทุกคนก็อาจจะเริ่มต้นกันที่ Gen 2 ด้วยเช่นกัน ซึ่งในสมัยนั้นการ์ตูนและเกมโปเกมอนในไทยก็ถือว่าค่อนข้างฮิตเอามากๆ และในคลิปนี้ทางช่อง Liberoj ก็จะมาย้อนรอยเกมโปเกมอน Gen 2 ที่ได้ชื่อว่าเป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์เกมโปเกมอนที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้ ในวันที่ 21 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2542 ทางเกมฟีกได้ออกจำหน่ายเกมโปเกมอนภาคโกและภาคซิลเวอร์เป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น โดยลงให้กับเครื่องเกมบอยคัลเลอร์ซึ่งเป็นเครื่องเกมที่อัปเกรดมาจากเครื่องเกมบอย เนื้อเรื่องในภาคโกและซิลเวอร์นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากเกมโปเกมอน Gen 1 โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวก็จะย้ายไปอยู่ที่ภูมิภาคโจโตแทน ซึ่ง starter ที่มีให้เลือกก็ได้แก่จิโคริต้า ฮิโนอาราชิ และวานิโนโกะ โดยผู้เล่นหลายๆคนต่างก็ยกให้การเลือกจิโคริต้าในภาคนี้เป็นการเล่นเกมแบบ hard mode เลยทีเดียว ในคลิปนี้ผมก็จะขอใช้คำว่าธาตุแทนคำว่าประเภท เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับ สาเหตุที่จิโคริต้าเป็น hard mode ก็เพราะว่ายิมในภูมิภาคโจโตนั้นต่างก็ต้านธาตุพืชกันแทบทั้งนั้น โดยเฉพาะยิม1ที่เป็นธาตุบินและยิม2ที่เป็นธาตุแมลงที่ธาตุพืชแพ้เต็มๆ ส่วนยิม3ที่เป็นธาตุปกตินั้นก็เป็นยิมที่ผู้เล่นพูดกันว่าโหดสุดๆ และหลายๆคนต้องเคยพ่ายแพ้ให้กับยิมนี้บ้างเหมือนกัน สำหรับเกมโปเกมอนภาคโกและซิลเวอร์นั้นจะมีเนื้อเรื่องที่เหมือนกันหมด แต่จะต่างกันตรงที่โปเกมอนที่พบได้ภายในเกม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันต่างประเทศด้วย โดยผมจะพูดอีกทีในตอนหลังนะครับ ส่วนโปเกมอนในตำนานที่มีให้จับนั้นก็จะมีเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ภาคโกจะได้เจอกับโฮโอเลเวล40 ที่มีท่าเพลิงศักดิ์สิทธิ์ และเจอกับลูเกียเลเวล70 ที่ไม่มีท่า Aero Blast แล้ว ในขณะที่ภาคซิลเวอร์จะได้เจอกับลูเกียเลเวล40 ที่มีท่า Aero Blast และเจอกับโฮโอเลเวล70 ที่ไม่มีท่าเพลิงศักดิ์สิทธิ์แล้ว จุดเด่นหลักๆของภาคโกและซิลเวอร์ก็คือเป็นภาคที่เราสามารถเดินทางไปได้ถึง2ภูมิภาค โดยในช่วงแรกเราจะได้เดินทางในภูมิภาคโจโตก่อน หลังจากเอาชนะโปเกมอนลีกได้แล้ว ก็จะได้รับตั๋วนั่งเรือเดินทางมายังภูมิภาคคันโตได้ รวมไปถึงยิมที่มีมากถึง 16 ยิม นอกจากนี้จุดเด่นของโปเกมอนภาคโกและซิลเวอร์ที่หาไม่ได้ใน gen หลังๆก็คือ sprite หรือโมเดลตัวโปเกมอนของทั้งสองภาคนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ต่อมาในวันที่ 14 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2543 เกมฟีกก็ได้ออกวางจำหน่ายโปเกมอนภาคคริสตัลเป็นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น โดยภาคคริสตัลก็จะมีเนื้อเรื่องที่ไม่แตกต่างอะไรมากมายนักกับโปเกมอนภาคโกและซิลเวอร์ ส่วนที่แตกต่างกันก็จะเป็นเรื่องราวของโปเกมอนในตำนานอย่างซุยคุนที่ไม่มีเรื่องราวนี้ในภาคโกและซิลเวอร์ และการเจอกับโฮโอและลูเกียที่เลเวล 60 ซึ่งไม่มีท่า signature อย่างเพลิงศักดิ์สิทธิ์และ Aero Blast แล้ว ถึงแม้ว่าโปเกมอนภาคคริสตัลจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกับภาค Gold Silver แต่ในภาคคริสตัลนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาหลาย ๆ อย่าง เช่นโปเกมอนภาคคริสตัลเป็นภาคแรกที่สามารถเลือกเพศของตัวละครได้โปเกมอนภาคคริสตัลเป็นภาคแรกที่มี Battle Tower โปเกมอนภาคคริสตัลเป็นภาคแรกที่โมเดลตัวโปเกมอนจะมีแอนิเมชันสั้น ๆ นอกจากนี้โปเกมอนภาคคริสตัลก็ยังมีการปรับโมเดลโปเกมอนให้ดูดียิ่งขึ้น อย่างเช่นไรโคที่มีการปรับโมเดลทางด้านหน้าและด้านหลัง และมีการปรับกราฟิกของแผนที่บางแห่ง ยิ่งไปกว่านั้นเวลาไปยังสถานที่แต่ละแห่งก็จะมีป้ายบอกสถานที่ขึ้นมาตรงขอบจอ รวมไปถึงโปเกมอนสัตว์ร้ายในตำนานทั้ง 3 ตัว ต่างก็มีธีมเพลงประกอบของตัวเองเป็นครั้งแรกอีกด้วย โปเกมอน Gen 2 มีการเพิ่มโปเกมอนชนิดใหม่เข้ามาอีก 100 ตัว โดยบางตัวก็จะเป็นร่างที่พัฒนามาจากโปเกมอน Gen 1 และบางตัวก็เป็นร่างก่อนพัฒนาของโปเกมอน Gen 1 ซึ่งโปเกมอน Gen 2 นั้นก็จะนับตั้งแต่โปเกมอนหมายเลข 152 ซึ่งก็คือจิโคลิต้าไปจนถึงหมายเลข 251 ซึ่งก็คือเซเลบี้ตามหมายเลขโปเกเด็กนั่นเอง นอกจากนี้หน้าปกของเกมโปเกมอน Gen 2 ก็จะใช้เป็นรูปโปเกมอนในตำนานขึ้นปกเป็นครั้งแรก ซึ่งต่างจากโปเกมอน Gen 1 ที่ใช้รูปของ starter เป็นหน้าปก เกมโปเกมอน Gen 2 อย่างภาค Gold Silver และ Crystal นั้น หากดูรวมๆแล้วกราฟิกของตัวอาคารบ้านเรือนตามเมืองต่างๆ ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักจากโปเกมอน Gen 1 แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนที่สุดในด้านกราฟิกก็คือโมเดลตัวโปเกมอนในฉากต่อสู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพโปเกมอนที่หันหลังจากมุมมองของเรา ซึ่งถ้าเทียบกับเกมโปเกมอน Gen 1 ก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันมาก และมีความสมส่วนสวยงามมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้วยความที่เกมโปเกมอน Gen 2 มาลงให้กับเครื่อง Game Boy Color ที่สามารถแสดงสีภายในเกมได้ จึงทำให้โปเกมอนบางตัวมีความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันญี่ปุ่นและเวอร์ชันต่างประเทศ อย่างเช่นรูจูล่าที่มีการเปลี่ยนสีผิว เนื่องจากปัญหาในเรื่องของการเหยียดสีผิวนั่นเอง ส่วนในด้านหน้าจอแสดง status โปเกมอนกับตอนที่เลือกท่าโจมตีนั้น ก็มีความแตกต่างกันระหว่างเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันต่างประเทศ โดยเวอร์ชันญี่ปุ่นนั้นก็จะเป็นแบบแนวตั้ง ส่วนเวอร์ชันต่างประเทศก็จะเป็นแบบแนวนอน เนื่องจากชื่อโปเกมอนและชื่อท่าแบบภาษาอังกฤษนั้น จะมีจำนวนตัวอักษรมากกว่าชื่อโปเกมอนและชื่อท่าแบบญี่ปุ่นนั่นเอง นอกจากนี้ความแตกต่างระหว่างเวอร์ชันญี่ปุ่นกับเวอร์ชันต่างประเทศอีกอย่างหนึ่งก็คือโปเกมอน Exclusive ที่เจอกันในแต่ละภาคที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น โดยภาคโกของญี่ปุ่นจะได้เจอกับดอนแฟน และภาคซิลเวอร์ของญี่ปุ่นก็จะได้เจอกับริงคุมะ ในขณะที่ภาคโกของต่างประเทศก็จะเจอริงคุมะ และภาคซิลเวอร์ของต่างประเทศก็จะเจอดอนแฟน ในโปเกมอน Gen 1 นั้นโปเกมอนธาตุพลังจิตค่อนข้างจะแข็งแกร่งและ OP เป็นอย่างมาก ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนรอยโปเกมอน Gen 1 ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ โดยในเกมโปเกมอน Gen 2 ก็มีการเพิ่มธาตุใหม่เข้ามาอีก 2 ธาตุ ซึ่งก็คือธาตุความมืดที่ตีแบบเวท และธาตุเหล็กที่ตีแบบกายภาพ ซึ่งเป็นธาตุที่มาต้านการโจมตีของธาตุพลังจิตเป็นหลัก โดยธาตุพลังจิตจะไม่สามารถตีธาตุความมืดเข้าเลย ในขณะที่ธาตุพลังจิตจะตีธาตุเหล็กเข้าแค่ 0.5 เท่านั้น แถมยังมีการปรับเปลี่ยนการแพ้ทางธาตุของธาตุพลังจิตเพิ่มเติมอีก โดยใน Gen 1 นั้นธาตุผีจะไม่สามารถตีธาตุพลังจิตเข้าเลย พอมาใน Gen 2 ก็มีการปรับให้ธาตุผีสามารถโจมตีธาตุพลังจิตเข้าแบบคูณ 2 นอกจากนี้ก็ยังมีการปรับการแพ้ทางธาตุของธาตุอื่นๆอีก เช่นใน Gen 1 ธาตุแมลงจะตีธาตุพิษเข้าแบบคูณ 2 พอมาใน Gen 2 ธาตุแมลงจะตีธาตุพิษเข้าเพียงแค่ 0.5 ใน Gen 1 ธาตุพิษตีธาตุแมลงแบบคูณ 2 พอมาใน Gen 2 ธาตุพิษก็จะตีธาตุแมลงเข้าแบบคูณ 1 หรือปกติ และใน Gen 1 ธาตุน้ำแข็งจะตีเข้าธาตุไฟแบบปกติ พอมาใน Gen 2 ธาตุน้ำแข็งก็จะตีธาตุไฟเข้าเพียงแค่ 0.5 เท่านั้น นอกจากในเรื่องของการปรับการแพ้ทางธาตุแล้ว ก็ยังมีการปรับสมดุลของโปเกมอน Battle ด้วย โดยในเกม Gen 1 นั้น ค่า Special ของโปเกมอนก็คือค่า Special Attack และค่า Special Defense แต่พอมาใน Gen 2 ก็ได้แบ่งค่า Special ออกมาเป็น Special Attack และ Special Defense แยกออกกันไปเลย แถมสถานะหลับที่ใน Gen 1 เมื่อตื่นขึ้นมาจะต้องรอจนจบ turn ถึงจะโจมตีได้ ก็ได้ถูกปรับมาให้เป็นเมื่อตื่นขึ้นมาก็จะโจมตีได้เลยใน Gen 2 นอกจากนี้ท่าพันธนาการจำพวก Fire Spin Wrap Cam และ Bind ก็ได้ถูกปรับเปลี่ยน โดยใน Gen 2 นั้นเมื่อโปเกมอนโดนท่าพวกนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนตัวหรือหนีออกจากการต่อสู้ได้ และจะโดนต่อ damage เรื่อยๆหลาย turn โปเกมอน Gen 2 ได้อัปเกรดหลายสิ่งหลายอย่างมาจากโปเกมอน Gen 1 ซึ่งก็ช่วยให้ผู้เล่นเล่นได้ง่ายดายขึ้น อย่างเช่นระบบบล็อกที่จะมีภาพขึ้นมาให้ผู้เล่นเห็นเลยว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ต่างจาก Gen 1 ที่ขึ้นมาเพียงแค่ชื่อ รวมไปถึงกระเป๋าก็จะมีการแบ่งประเภทของไอเทมต่างๆ และสามารถตั้งปุ่ม shortcut ได้ด้วย ทำให้เวลาขี่จักรยานก็ไม่จำเป็นต้องกดเข้ากระเป๋าอีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้เวลาตัดต้นไม้หรือว่ายน้ำก็สามารถกดจากในแผนที่ได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องเข้าเมนู โปเกมอน Gen 2 มีการเพิ่มระบบหลาย ๆ อย่างจาก Gen 1 เข้ามาพอสมควร ระบบที่เด่นชัด ๆ เลยก็คือระบบเพศของโปเกมอน ซึ่งใน Gen 1 นั้นโปเกมอนที่ระบุเพศมีเพียงตัวเดียวก็คือนิโดรัน แต่ใน Gen 2 นั้นมีโปเกมอนหลาย ๆ ตัวที่มีเพศเพิ่มเข้ามา และนั่นทำให้เกี่ยวข้องกับระบบอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาใน Gen นี้ ซึ่งก็คือระบบฟักไข่โปเกมอนนั่นเอง และระบบฟักไข่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานการฟักไข่ของโปเกมอนใน Gen หลัง ๆ เลยก็ว่าได้นอกจากนี้ใน Gen 2 โปเกมอนก็ยังสามารถถือไอเทมได้อีกด้วย และระบบถือไอเทมนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันโปเกมอน Battle ใน Gen หลังๆอีกด้วย ระบบกลางวันกลางคืนก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Gen นี้ โดยระบบนี้ก็จะมีผลต่อการเจอโปเกมอนภายในเกม อย่างเช่นปัปโปจะเจอได้ในตอนกลางวัน และโฮโฮจะเจอได้ในตอนกลางคืน รวมไปถึงโปเกมอนบางตัวอาจจะติดสถานะหลับด้วย เช่นถ้าเราใช้ Headbutt ใส่ต้นไม้ในเวลากลางคืน เราก็อาจจะเจอโปเกมอนที่หลับด้วยเช่นกัน และเพลงทีมตอนเจอโปเกมอนระหว่างเวลากลางวันและเวลากลางคืนก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย นอกจากนี้ระบบกลางวันกลางคืนยังส่งผลต่อการวิวัฒนาการของโปเกมอนบางตัวอีกด้วย เช่นอีวุยจะพัฒนาเป็นเอฟี่ในเวลากลางวัน และพัฒนาเป็นแบ็กกี้ในเวลากลางคืน ระบบต่อมาที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ และเป็นเสน่ห์จวบจนถึงปัจจุบัน ก็คือระบบ shiny ที่ในภาคนี้เราสามารถการันตี shiny ได้1ตัว ซึ่งก็คือเกียร์รอสสีแดง โดยเป็นตัวที่เราสามารถจับได้ตามเนื้อเรื่องเลย รวมไปถึงระบบบอลสวยที่ปัจจุบันก็ถูกใจสายสะสม โดยใน gen นี้ก็เป็น gen เปิดตัวบอลสวยอย่างเช่น Heavy Ball Lure Ball Friend Ball Love Ball Fast Ball Level Ball และ Moon Ball โดยในภาค Gold และ Silver นั้น เราจะสามารถทำได้เพียงแค่วันละ1ลูก ในขณะที่ภาค Crystal เราจะสามารถทำได้หลาย ๆ ลูกเลย ในช่วงสมัยที่ผมได้เล่นโปเกมอน Gen 2 นั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงที่โปเกมอนเริ่มบูมในไทย แน่นอนว่าเมื่อผู้เล่นเยอะก็ย่อมมีการพูดคุยกันเยอะ จนรวมไปถึงมีข่าวลือมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวลือเรื่องการจับเซเลบี้ที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือที่ดังมากๆ โดยข่าวลือที่ว่าก็คือ หากเราจับอันโนนตัวที่ 27 ได้ เราก็จะสามารถไปเจอกับเซเลบี้ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วอันโนนที่เปิดตัวใน Gen 2 มีเพียงแค่ 26 ตัว ซึ่งก็คือ A ถึง Z ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ และด้วยข่าวลือนั้นก็ทำให้ผมได้ใช้เวลาหลายวันทั้งวันทั้งคืนในการหาอันโนนตัวที่ 27 เลยครับ เกมโปเกมอนภาค Gold และ Silver นั้นมีบั๊กอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผู้เล่นในสมัยนั้นน่าจะคุ้นๆกันดี นั่นก็คือบั๊ก Copy โปเกมอนโดยบั๊กนี้เกิดจากการเซฟก่อนเปิดบล็อกใน PC และทำการปิดเกมระหว่างตอนเปลี่ยนบล็อกนั่นเอง และด้วยบั๊กนี้เองจึงทำให้สมัยนั้นมีการ Copy โปเกมอนหลายๆตัว และมีการก๊อปไอเทมกันด้วย เพราะเราสามารถให้โปเกมอนถือไอเทมแล้ว Copy ได้ด้วยนั่นเอง นอกจากเกมภาคหลักอย่างภาค Gold Silver และ Crystal แล้ว ใน gen นี้ก็ยังมีเกม spin-off ด้วยเช่นกัน และเป็นเกม spin-off ที่ต่อมาจากภาคแรก ซึ่งก็คือ Pokemon Stadium 2 นั่นเอง โดยคอนเซปต์หลักของเกมก็ยังคงคล้ายคลึงกับภาคแรก ที่จะเน้นไปกับโปเกมอน Battle และโปเกมอนที่เป็นแบบ 3D ทั้งหมด ซึ่งในเวอร์ชันญี่ปุ่นจะใช้ชื่อเกมว่า Pokemon Stadium Kin Gin หรือ Pokemon Stadium Gold Silver ในขณะที่ทางอเมริกานั้นก็จะใช้ชื่อว่า Pokemon Stadium 2 นั่นเอง จึงทำให้ Pokemon Stadium 2 ของทางอเมริกาไม่ใช่ภาคเดียวกันกับ Pokemon Stadium 2 ของทางญี่ปุ่น และนี่ก็คือเรื่องราวของเกม Pokemon Gen 2 ที่เรียกได้ว่ามีจุดเด่นหลาย ๆ อย่าง และจุดเด่นนั้นก็ได้รับการต่อยอดมากมายจนมาถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็น gen ที่ผมเล่นบ่อยที่สุด และทำให้ผมได้เป็นแฟนโปเกมอนอีกด้วย หากใครมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ Gen 2 ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ